อ่ะ
มีอะไรจะพูดหน่อยไหม
อ่ะสักนิดสักหน่อยก่อนไปเพลงต่อไปสวัสดีครับผมคีนครับ
สวัสดีครับซีครับ
วันนี้ทุกคนมากันค่อนข้างจะคับคั่งเต็มสนามไปหมดเลย
ใช่
อ่า
เอ้ย มีของใหม่มา
มีของใหม่มา
ป้ายไฟ
ป้ายไฟ
ใช่
อันนั้นเขียนว่าอะไร
ซี
อันนี้เขียนว่า
คีน
อ่านรวมกันเป็น
ซีคีน
ขอบคุณครับ
มันรักจริงๆไม่ได้อ่อยพี่ให้ต้องคอยรักจริงๆไม่ได้อ่อยพี่ให้ต้องคอยใจผมมันทนแทบไม่ไหว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับผม รู้สึกว่าร้องสองคนมันก็เงาๆนะ
ใช่
เราเรียกเพื่อนอีกสองคนมาดีไหม
เออ
เออเพื่อนเราชื่ออะไรบ้างโปเต้พยศวันนี้เรา
มานี่เร็ว มานี่เร็ว
ดีกันยังอ่ะสองคนนั้นน่ะ
เฮ้ย ดีแล้ว
เอ้ยกำลังคุยกันเรื่องรองเท้าเหมือนกันอยู่เมื่อกี้
เอ้ยเออว่ะ
เอ้ยจริงด้วย เพิ่งเห็น
นี่
ผมว่าเขาเป็นนี่แน่เลยคุณเอ้ยเราไม่ใส่หลังงมาคนเดียว
เออ วาย
ไว้ไม่เป็นไรถึงแม้เราก็มีเนื้อคู่อยู่ดี
อ่า
อ่า
เขามีเนื้อคู่กันแล้ว ฝั่งนี้ยังไม่มี
เป็นไรนะเราเป็น friend อะไรนะ
Friend zone
โอ้เป็น friend zone น่าสงสารจังนี่เราเป็นอะไรนะอ๋อเลิกแล้วลืม
โอ้โหโอ้โห
โทษครับโทษโทษโทษ
มีมีมีใครมีใครในนี้มีเคยเคย friend zone บ้างไหมครับ
อ่ามีไหมครับ
มีไหม
ไม่มีเขาข้ามขั้นไปเลย
ไม่มีหรอก
อ่า นี่ไง
คนมีคู่ก็งี้แหละ
สวัสดีค่ะ
อ่ะขอเสียงกรี๊ดให้กับทั้งสี่คนหน่อยแล้ว เห็นไหมบอกว่าหนาแน่นจนเราเดินขึ้นมาเหมือนเป็นแขกรับเชิญเองเลยเมื่อสักครู่นี้
งานดีมะ เนาะมาตั้งแต่แปดโมงคุ้มยัง
คุ้มไหมจัดเต็มเลยนะ
มาแปดโมง
เออ
จริงเหรอฮะ
นี่นี่บ้านนี้
ใช่ไหม
ใช
อ่ะเดี๋ยว่เราให้ทั้งสี่คนแต่ละคนบอกว่า แนะนำตัวทักทายแฟนคลับของเราที่นี่นิดนึง
เออเออแนะนำตัวแบบ so cute ให้นิดนึงเอ
เออขอท่าด้วยนะขอท่าด้วยขอท่าน่ารักน่ารักด้วย
อ อ่ะพร้อมแล้ว action one two three ไป
สวัสดีครับ ผมพี่ แกงนะฮะ <laughs> ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้จะพูดชื่อว่าแกงไง นึกก็เออมันรัวนิดนึง
อ่าอ่าอ่า
ชื่อซีฮะชื่อซี
ครับ
อ่ะก็เสียงปรบมือให้ซีด้ว
สีครับ
ยครับ
เราก็แบ่ง เราก็แบ่งให้เขาว่าแต่ใช้ด้วยกันก็ได้
เออ
สวัสดีครับผมคีนครับ
คินคิ
นี
นอ่า
่ น่ารักสดใส
สวัสดีครับ อาชีครับ
อาชี
สวัสดีครับ อั๋นครับ
อ่าน
แอบสังเกตเนี่ยแอบสังเกตอยู่เพราะเขาก็คุยกันเรื่องรองเท้าอยู่เดียวตอนแรกจะแอบแซวแล้วขึ้นมาแซวตัวเองไปแล้วเรียบร้อย
<laughs> เออ จริงๆแล้วนัดกันจริงๆใช่ไหม
ไม่ได้นัดครับ
เอาเหรอ
เออใจเขาตรงกันเหรอเนาะ
อุ้ย ใจตรงเป้งมาก
ใช่
จริงๆมีคนหนึ่งที่พออธิบายเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีอะไรครับตีว่าไงนะ
อะไรล่ะ ใครคะ อ๋อ
เออ
เอานิดนึงเอานิดนึงเอาแบบให้พอติดตามแล้วแบบรู้สึกเหนื่อยจังต้องรอนาน
ทำไม
คือคือเออเราจะเราจะได้มาดูซีรีส์ด้วยกันนะฮะแบบ
อ๋อ
ยาวๆไปเลยทีเดียว
ครับ
ใช่แล้วก็เป็นแบบเป็น
อืม
uncut ด้วยซึ่งแบบไม่มีตัดออก
อ่
อ่าก็จะมีแบ
อ๋อ
า
บเนื้อเรื่องเต็มๆแบบอิ่มใจอะไรเงี้ยใช่แล้วแล้วก็ไม่ได้มีแค่แบบดูหนังอย่างเดียวจะมีแบบเอ่อโชว์ของพวกเราด้วย
อืม อ๋อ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 
อืมโอ้คุ้ม
อุ้ยฉันฉันว่าสี่คนนี้ขายของเก่งนะ
คุ้มไหนใครไปบ้างเดี๋ยวใครจะไปเจอกันวันอาทิตย์บ้างยกมือหน่อยเร็ว
โอ้โห
Game tebak rambu-rambu.
อะไรอะระวังครับระวัง
ระวังถูกต้องครับ อะไรเอ่ย
ห้ามถ่ายรูปครับ
ห้ามถ่ายรูปถูกต้องครับ
ห้ามสูบบุหรี่ครับ
ถูกต้องครับ
ห้ามขับรถครับห้ามจอดรถ
อ่ะถูกต้องห้ามจอดรถครับ
ระวังไฟฟ้าแรงสูง
โอ้ยถูกต้องครับ
ห้ามทิ้งขยะครับ
ถูกครับ
ระวังระวังสเต็ปครับระวัง
อ่ะ
สะดุดครับ
อ่ะระวังถูกต้องครับ
ห้ามจุดไฟครับ
ถูกต้องครับโอ้โห
ถ้าระวังกัมมันตรังสีครับ
โอ้ถูกครับ
ระวังตกที่สูงครับ
ถูกต้องครับถูกหมดเลยหมดแล้ว
โอ๊
เฮ้ย
ย
คีน
บ้าบอไปแล้ว
เป็นแบบเป็นเป็นเจ้าพนักงานหรือว่าเอ่อวิศวกรอะไรอย่างเงี้ยแหละแน่นอน
เอาไปไปพวกเรากลับบ้านกันไป
โอเคนะ
กลับบ้าน
<laughs> ขอบคุณมากครับ
แต่เรามีพี่อ่านเป็นวิศวะโยธา
โอ้ย
ไม่ต้องพูด
รอ
อุ้ย
Let's go
อะไรครับอ่า
จุดรวมพลครับ
ถูกค่ะ
เฮ้ย
ใส่หมวกกันน็อกครับ
ถูกค่ะ
ปลอดภัยไว้ก่อน
ถูกค่ะ
โห
ห้ามจุดไฟแช็ก
ถูกค่ะ
เฮ้ย
ระวังตกบันไดครับ
ใช่เล
ระวังตกหลุมรักหรือเปล่า
ย
อะไรอ่ะ
อะไรอะไรเรา
เฮ้ยทำไมมันยากจัง อะไรห้ามหยิบขยะ
ห้ามล้างจานเปล่า
<laughs> เออมันเป็นรูปอะไรเป็นรูปอะไรตรงนี้ที่มันขึ้นขึ้นมา
อุ้ยอุ้ย
เหมือนรูปอะไร
ระวังวัสดุร้อน
ใช่เลย
โอ้ยถูกหู
เอ้ยห้ามมองสูง
อะไรเอ่ยห้ามเต้นหรือเปล่า
ห้ามเต้น
เออให้ทายว่าคืออะไร
ห้ามคนผ่าน
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตเอออ่ะขอเสียงปรบมือให้กับทีมผู้ชนะของเราด้วยค่ะ
โอ้ เออ ใช่แล้วนะครับด้านนี้เลย
เน่
Saat syuting Only Booseries, apakah ada mengalami kendala seperti cuaca panas, hujan, guntur?
อืม
เราเรามีครับเราเป็นลมในกอง
อ๋อ
อุ้ย
เกือบเกือบเป็นลมในกอง
น่าสงสาร
แล้วทำไงอ่ะ
น่าสงสาร
น่าสงสาร
เออก็ก็ยาดมกับแอมโมเนียช่วย
อ่า
อ๋อเขาแสดงว่าเขาก็มีหน่วยรักษาความปลอดภัย
ในกองก็มีหน่วย
มีหน่วยเอ่อรักษาปปปฐมพยาบาล
ปฐม
พยาบาล
ใช่ครับ
อ๋อ
Apakah ada mengalami kecelakaan kerja saat syuting?
อ๋อเป็นอุอุบัติเหตุรักเลยนะ
อ๋อ
แต่ว่าอุบัติเหตุ เอ่อส่วนตัวผมนี่โดนมาบ่อยมาก
อะไรบ้าง
เฮ้ยยังไงฮะ
ไม่ไม่ว่าจะเป็น
ในเราซิ
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อในกองถ่ายหรือในวัยเด็กต่างๆนะครับผมก็จะมีปัญหามากมายที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุครับผม
ครับ
อ่า
เช่นกองถ่ายนะครับ มันก็จะมีบางซีนที่แบบต้องปีนกำแพงใช่ไหมครับ
โอ้
อ่า
เอาแล้วยัง
อ๋อ
ใช่ครับผมก็เลยวันนั้นก็เลยโดนสนิมบาดไปรอบหนึ่งครับ
ไงอืม อ้าว
Ada yang ingin kamu katakan kepada para penggemar?
ครับก็ก่อนกลับบ้านนะฮะ ก็ดูแลตัวเองดีๆนะฮะ ถึงบ้านแล้วบอกกันด้วยนะครับ
ว้า
โอ้ย
เอ๊ะเขาบอกกันทางไหน
เอ่อ ทุกคนกลับบ้านแล้วก็คนไหนขับรถมาก็อย่าลืมคาด belt ด้วยนะครับผมสิ่งสำคัญมาก
นี่ค่ะ
ครับผมก็ เหมือนคีนครับผมสำหรับใครที่ขับมอเตอร์ไซค์มานะครับผมก็อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกนะครับ
ปลั๊กสามตาหรือว่า
อ่ะ
สายชาร์จแบตก็ระวังไฟดูดกันด้วยนะครับผมเป็นอันตรายมากครับ
โอ้
ครับ
ผม
เขาเขียนว่าส่งจูบหน่อย
ส่งจูบหน่อย
ขอมืออะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ส่ง อ่าส่งจูบหน่อย
อะไรอ่ะน้องซีเขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
ขอ
เขาบอก
ส่งจูบ
อ๋อขอส่งจูบมาให้ที
อ่า
อ่าอันนี้ก็เป็นคำบอกหรือว่าคำสั่งคะ
เขาทำมาจากบ้านเลยนะเนี่ยอันนี้
มันบังเอิญฉันเห็นแต่สี่คนเขาไม่เห็น
ก็ขอบคุณทุกคนที่มานะฮะ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
น้องซี น้องซี ส่งจูบมาหน่อยสิ
ส่งจูบ
อ๋อส่งจูบไปหน่อยสิอ่า อ่า
โอ้ย
อุ้ยไม่ค่อยดีเลยนะอาการเนี้ย อ้า
แล้ว
อ่า
พอใจยังฮะ
แล้ว เซตมาตรฐานไว้สูงเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว เอายังไงล่ะหนึ่งสองสามแชร์
โอ้โห
เอ
มาแบบ combo set เลยทีเดียวนะครับเอาทุกคนครับขอเสียงกรี๊ดดังๆนะครับให้กับซีคีนครับและอันนาชี
เย้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ